เออยะ เออ test สอง test โอ้ หืม โหลดนานได้ใจ นานกว่านี้มีอีกไหม นานโคตร เดี๋ยวจะลองอัดเสียงเลยนะ นี่เป็นการทดลองอัดเสียงออกอากาศเทปแรก <laughs> ฮะ หัวเราะเพื่อความเป็นธรรมชาติ โอ้ไม่อยากจะเชื่อเลย โอ้ย เออ ฮัลโหลมีอะไรเหรอ แม่เขาใช้โทรศัพท์อยู่เขาเลยไม่โทรไม่ได้ อืม อยู่บ้าน พรุ่งนี้แหละ ตอนเช้าเช้า อืม ทำไมเหรอ ฮะ
At your service.
อืม ซะงั้น
A summoner has reconnected.
โอ้ เงินหมดอีกแล้ว <laughs> เอาเงินหมดไม่ได้
Welcome to Summoner's Rift.
Forge onward.
เติม เปิดเฟซดิ ฮะ เออ แล้วอยู่ไหน
To protect our land.
อืม จะรู้บ่เออ หวัดก็เป็นเนี่ยไม่สบายในรอบหลายร้อยปี แถมกำลัง
Thirty seconds until minions spawn.
I bring justice.
อ้าวอุ้ย ขอโทษครับ ลืมตัว หลงคุยโทรศัพท์ในเวลาแคสเกม <laughs> ตายแล้วครับ <laughs> พี่น้อง
Fear not, I'm coming.
Minions have spawned.
Without delay.
ตัวที่ผมเล่นนะครับ เป็นตัวละครกึ่งแท้ง ชื่อว่ากาเลนนะครับ เป็น ตัวละครพื้นฐานที่นิยมเล่นกันมาก
I stand ready.
แล้วมาดูกันครับฝีมือว่าจะเก่งเหมือนที่เคยกล่าวๆกันมาไว้หรือไม่ คนที่ติดตามชมหรือรู้จักผมอาจจะ
In the king's name.
เห็นผมพูดไว้เยอะนะครับว่าผมเก่ง ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะไหวไม่ไหว
I will lead the charge. For Demacia.
โอเค เกมเริ่มลื่นขึ้นหน่อย
I stand ready.
First blood. An ally has been slain.
Without delay.
โอ้ย แต่ผมเสียเปรียบมากเลย เพื่อนผมหายไปไหน โอ้ มาแล้ว กว่าเขาจะมาได้นานเหลือเกินครับ
At your service.
สถานการณ์อยู่ในแบบว่าเสียเปรียบไหม ก็บอกเลยนะครับว่าเสียเปรียบอย่างแรง
An ally has been slain.
Fear not, I'm coming.
ตายแล้ว ครับ มันมาแล้วมันก็ตายครับ เพื่อนผม โอ้ย น่ารักเหลือเกิน
For Demacia. Lord onward.
You have been slain.
โห นรกภูมิครับผมก็ตายครับพี่น้อง จะเหงาเกินไปแล้ว
To protect our land! In the king's name.
Killing spree.
I bring justice.
มาแล้วก็กลับครับพี่น้อง เขาโหดจริงๆ
For Demacia.
ย้ำยากันเลยทีเดียว
Scoundrels will pay.
โอ้ย
An ally has been slain.
Vile
สถานการณ์นะครับ
scourge.
ตอนนี้ทีมศัตรูฆ่าไปแล้วหกตัว สาม หกประตูต่อศูนย์ครับ ทีมผมนี่เสียเปรียบ อย่างแรง
Enemy killing spree. Shut down.
Battle the infamy! The curse listens. I stand ready. Forge onward. I bring justice.
An ally has been slain.
Victory awaits.
An ally has been slain.
At your service.
หืม หงุดหงิดไปนิดนึงครับ น่ารักเหลือเกิน
Without delay.
ครับ เราไปล้างแค้นกันนะครับทีนี้
To protect our land!
โอ้โหตรงกลางเขาก็บวกกันมันเหลือเกิน
Fear not, I'm coming. Vile scourge.
โอ้โหเสียเปรียบมากมายครับพี่น้อง
In the king's name.
รุนแรงกันเหลือเกิน
I stand ready.
An ally has been slain. Your turret has been destroyed.
โอ้ผมเสียป้อมไปแล้วครับพี่น้อง ผมไม่สามารถรักษามันไว้ได้
In the king's name.
โอ้ โอ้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 ไม่ต้องปิ๊งบอกครับหนีอยู่แล้ว
An ally has been slain.
Forge onward!
โอ้งานนี้ไม่ได้โชว์ฝีมือกันเลยครับ โชว์เกรียน โชว์กากอย่างเดียว
I will lead the charge.
An ally has been slain.
The cursed villains. Without delay. The scoundrels will pay.
Enemy killing spree. An enemy has been slain.
Battle the infamy! Victory awaits!
I bring justice. At your service.
Enemy killing spree. Shut down. Enemy killing spree.
โอ้ยแพ้แน่ๆเลย โอ้ย
Enemy rampage.
Fear not, I'm coming. I will lead the charge.
Your turret has been destroyed.
ไหนนะครับน้องกรมป่าไม้ผมจะช่วยเพื่อนผมได้หรือไม่โอ้ย เซ็งเรื่องนี้
To protect our land.
กูไม่ได้อ่ะเซ็งเลยครับพี่น้องขอร้อย
For Demacia. Accursed villains. I bring justice.
โอ้เสียเปรียบเสียเปรียบ
Vile scourge. Victory awaits!
Enemy rampage. An enemy is unstoppable.
Forge onward!
An ally has been slain.
หืม
For Demacia.
Your turret has been destroyed.
ไม่ต้องสั่งครับกูกำแน่โอ้ยแมตช์นี้จะบอกว่าแพ้แน่นอนครับไม่ต้องอะไรมากเลยครับ
At your service. Fear not, I'm coming. Without delay.
Enemy rampage.
I stand ready. Protect our land!
An enemy has been slain.
In the king's name.
An ally has been slain.
Know the infamy!
Shut down.
The scum will pay.
Shut down.
โอ้โหเป็นครั้งแรกที่เข้าขากันได้กับทีมเหลือเกิน
Victory awaits!
Shut down.
Battle the infamy!
An ally has been slain. An ally has been slain. Enemy
I bring justice.
วิ่งครับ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 วิ่งวิ่งโอ้ผลงานเมื่อกี้ผมได้ไปสองตัวนะครับทีมงานเรา
double kill.
For Demacia.
โอ้โห
The cursed I will lead the charge.
โอ้ โอ้
An enemy has been slain.
Forge onward.
Enemy rampage. An ally has been slain.
The scout will pay.
An enemy is unstoppable.
น่ากลัวที่สุด
Fear not, I'm coming. At your service.
Your team has destroyed a turret.
อุ้ย
Without delay.
ตายตายเสียมารยาทอย่างรุนแรง ตั้งแล้ว ครับเสร็จแล้วเสร็จแล้วให้ไปปลุกแม่ก่อนเราอาบน้ำเสร็จแล้วก็
Vile scourge. I stand ready.
Ally has been slain. Killing spree. Enemy double kill.
To protect our land.
Double kill.
โอ้ได้แล้วครับ
In the king's name.
ไอเทมตีชิ้นแรก โอ้โห
At your service.
I bring justice.
An ally has been slain.
In the king's name.
งานนี้มีคามุม
An ally has been slain.
I stand ready.
โอ้ยทีมงานจ๋าตายกันไม่เอาเลยจ้ะ
An ally has been slain. Enemy double kill.
For Demacia.
โอ้ยช่วยด้วยครับ
Forge onward.
โหด เกินพวกนี้
Your turret has been destroyed.
Fear not, I'm coming.
Your turret has been destroyed.
Without delay. To protect our land.
มันเป็นความพยายามที่สูญเปล่าว่าป้อมเราไม่เหลือแล้ว
For Demacia. Fear not, I'm coming.
Your team has destroyed a turret.
Battle the infamy.
Ally has been slain. Enemy killing spree.
Forge onward.
Enemy double kill. An ally has been slain. Enemy triple kill. Ace.
ขาดอย่างรุนแรงครับพี่น้อง
Your turret has Been destroyed.
ขาดแบบไม่ต้องแจวกันเลยทีเดียว
Without delay.
Killing spree. An enemy has been slain.
At your service.
Double kill. Shut down.
I bring justice.
โอ้
The scoundrels will pay. I stand ready.
นะครับ ทีมผมเริ่มกระจัดกระจายกันแล้ว
To protect our land. In the king's name.
กูจะมาแทรกอะไรครับตอนนี้ไม่มีอะไรแทรกแล้วครับ ไม่เหลืออะไรด้วย
You have been slain. An enemy is dominating.
เมื่อกี้เป็นการลุมกินโต๊ะจีนนะครับ
Enemy double kill.
ผมเป็นคนเลี้ยงครับ ตายทั้งทีมครับ ยอมแพ้กันแล้ว โอ้ยยอมเลยครับ ยอม โอ้จะให้ช้าไงครับ ขาดซะ
Defeat.
หมดคำจะพูด